สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อยู่กับท่านสัปเหร่อเดอะซีรีส์แม่ พี่น้องอย่าเบิ่งของบ่ของนี่ข้าวเดียวแล้วสองให้ลงมาเปลี่ยนสายพานข้อให้แป๊บเดียว ตรวจขนาดเบิ่งหุ่นจากหุ่นลงมาเกือบสิได้ผูกแขนแล้วล่ะครับ แล้วธง แล้วธงเป็นโตเป็นตนเป็นของเจ้าของ <laughs> คุณครับธงนี่ เกี่ยวอยู่นี่ประมาณตั้งแต่เห็นนั่นแหละประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ใกล้สิแล้วธงแล้วพี่น้อง คือสิได้ผูกแขนอยู่ดอกงานนี่ ได้ผูกแขนแท้ๆ ได้ผูกแขนท่านสัปเหร่อแท้ๆพี่น้อง โอ้ วิ่งสุดท้ายแล้วครับ วิ่งสุดท้าย อย่าฝ้าวเสียเด้ออาจารย์ ให้สุดท้ายแล้ว สิได้เอื้อนขวนผูกแขน อืมพี่น้อง แล้วนี่สิบ่ได้ขาหมูหุ่นบ่ ใกล้สิได้ขาหมูแล้วพี่น้อง <laughs> จะฝ้าวห่างเด้อสัปเหร่อเอามันแล้วกัน โอ้อยู่ อยู่มาผมมาหาแกตั้งแต่วันแรกที่แกมาเกี่ยวทุ่งนี้เลยนะครับ คลิปที่ผมมาช่วยซ่อมตั้งแต่ตอนแรกครับคือทุ่งนี้แหละเจ้าเดียวเจ้าที่ผมเข้ามาช่วยซ่อม ตอนนั้นมันเกี่ยวยังไม่ได้เนาะ คือผมอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะครับแต่แค่ออกความคิดเห็นช่วยแกนิดหน่อย เนาะครับเนาะ แล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆเราก็เช็คช่วยเนาะครับเนาะ จับกุญแจซอยแกในนิดหน่อยผมก็บ่ได้ว่าผมซอยหยังแกหลายดอก ก็คือมาวันแรกมันเกี่ยวแทบไม่ได้เลยครับ แต่เราก็แก้ไข นะครับเนาะ แก้ไขแน่หยังแน่นิดๆหน่อยๆ จนมาฮอดมื้อนี้ครับ อาจจะตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ทำงานแบบ อ่าเรียบราบรื่นมาโดยตลอดนะครับ ทำบ้างเสียบ้างเช็คบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับ มีทำไปด้วยเกี่ยวไปด้วยนะครับ ซ่อมไปบ้างเช็คไปบ้างอะไรที่ผมไม่รู้ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาช่วยกัน เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาช่วยกันว่าต้องทำแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่วันแรกจน จนจะเสร็จทุ่งครับ โอ้คุณนะ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่เป็นกำลังใจนะครับตั้งแต่วันแรกเลย จนวิ่งสุดท้ายนะครับจนวิ่งสุดท้าย นี่ครับถ้าเห็นเกี่ยวได้แบบนี้ทั้งวันก็ดีใจแล้วครับ ไม่ต้องให้เร็วหรอกเอาแค่มันไม่เสียนะเอาเฮ้ย คือส่งสิโดดโดด ต่างคนต่างอยากคือตาเห็นละพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นที่เคยซอยเฮ็ดมาตั้งแต่แรกๆแกก็ยากครับ แกเขาก็มีรถคือกัน ช่วงนี้งานกำลังหลายครับอันนี้งานสัปเหร่ออังพี่น้องอัง เมื่อกี้โทรมาอีก จักไผเป็นไผแบบนี้ รอคิวแล้วครับ ใครมีรถเกี่ยวช่วงนี้ยังไงก็งานยังไงก็เยอะครับ เพราะว่าข้าวสุกพร้อมกันจะรอคันหนึ่งคันเดียวไม่ได้หรอก นี่ครับเปลี่ยนสายพานใหม่แล้วอ๋อ ตอนยังไม่เปลี่ยนสายพานดันไม่ได้ครับติดแป๊บเดียวติด ไปเลยจานไปเลย เอาไม่แล้วก็ทงเลยหลาเอ้ยหลานอนทง หลายคนตั้งฉายาครับอีหลานอนทง <coughs> แกกับสู้กันครับสัปเหร่อนี่ บางคนนี่ท้อไปแล้วครับเกี่ยวนายี่สิบไร่ เล่นเป็นอาทิตย์แบบนี้ก็ โว้มีลบต้นสโนว์ หลายคนท้อไปแล้วครับบางคนก็บอกโอ้ยอมแพ้เถอะ บางคนก็บอกโอ้เผาทิ้งเถอะ คือจะเอาสนุกปากเจ้าของก็ไม่ได้ครับเนาะเขาก็ต้องคิดเห็นใจอันผู้เจ้าของรถเพื่อนแน่ ว่าจักสิว่าจังได ไม่มีใครอยากที่จะซื้อรถมาแล้วเกี่ยวข้าวไม่ได้ครับแกก็อยากคิดว่าเออเอามาเฮ็ดเล่นๆ เกี่ยวไปนั่มซ่อมไปนั่มแต่ว่า มาถึงจุดจุดหนึ่งมันจะอิ่มตัวของมันเองครับว่าคือมันไม่จบสักที แต่ตอนนี้ถ้ามันเกี่ยวได้แบบนี้แล้วก็เหลือแค่ ตัวเทข้าวเนาะ มันก็เหลือตัวตัวเทข้าว เอฟ ซี บอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตอนนี้นะครับข้าวมันลงเยอะสายพานมันไหม้ คือข้าวมันลงเยอะเดี๋ยว เอ่อคอมเมนต์มาว่าให้เอาท่อ พี วี ซี วางอีกข้างหนึ่ง คือผมบอกให้แกเอามาแล้วแกไม่เอามาแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแก้ปัญหาให้ได้เดี๋ยวผมตัดท่อนตัดไม้แถวนี้แหละเอาวางขวางเพื่อที่จะให้ข้าวลงน้อยกว่าเดิม อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไม้ใส่ ช่วยแกแก้ไขไปครับ ซอยกันไปพี่น้อง มีหัวคิดคนละนิดคนละหน่อย ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงวันนี้นะครับแต่เฮากับบ่ทันไปใส่พี่น้องเฮาก็สิอยู่กับสัปเหร่อนี่แหละ แต่ว่าคันบอกยากแน่ก็จะอยากหนีไปคือกันละ <laughs> รถจะพังบ่อยก็ทำยังไงครับพี่น้อง คือถ้า ลองเป็นเราดูครับถ้ามีคนมีแต่คนซ้ำเติมครับ ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ครับผมว่ามีน้ำตาหยดกลางคืนเอาคิดมากเหมือนกันครับ รถกับเกี่ยวบ่ได้ ผู้นั่นก็ว่าผู้นี้ก็ว่า ท้ายสุดแล้วก็ ก็มีแต่เว้าปลอบใจกันแล้วพี่น้องเออมีหยังก็มาซอยกันคนละนิดคนละหน่อย ผมก็มาดูตั้งแต่วันแรกครับ ก็จนถึงวันนี้แหละ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆครับช่วยใช้หัวคิดนิดหน่อยผมอ่านจากคอมเมนต์มาบ้างอะไรมาบ้าง แกได้เฮแล้วครับรอเฮเลยพี่น้อง อีกสองหนาสุดท้ายได้เฮแท้โอ้ ฉีกคอนโทษอีกนะ เออ นักนาละเด้เพิ่นนี่ เพิ่นก็จะว่าเพิ่นขังเติบที่ละเนาะเพิ่นสีคอนโทษ จองหองตัวรถเกี่ยวได้แล้วอ่ะ เหลือแต่ตัวนี้ครับตัวนี้เอาลองเดี๋ยวจะลองเอาไม้ขวางอีกฝั่งหนึ่งให้ข้าวมันลงน้อยกว่าเดิมเพราะว่าเขาอยู่หน้าครับเบิ่งว่าเจ้าสิไปหาอะไรอยู่ไสบอกให้แกเขาไปบ้านไปหาเอามาแกก็ว่าบ่มี บ่เป็นหยังครับเขาแก้ปัญหาไปก่อน แก้ปัญหายังไงให้มัน พ้นพ้นไปก่อนเราจะแก้ปัญหาให้ถาวรเลยก็ มันก็ได้อยู่ครับแต่บางทีก็กลัวเสียเวลา เป็นตามีหน่วยอะไรบ่อาจารย์ โอ้มีลบต้นสโนครับก็เกี่ยวพร้อมนะบางยาน่ะ ไอ้แก้ว เพิ่นน่ะเพิ่นเล่นอ้อมป้าสโน เอ้ยคักอยู่ดอก เฮ้ยสายมันแตกสายมันแตก สายน้ำมันแตก โอ้ยอีหล่าเอ้ย นี่แหม่ แค่นี้แหม่ ไม่น่าเชื่อครับ อาจารย์เจ้าใส่คาถาอย่าง เจ้าใส่คาถาไหน โอ้ยสีแล้วแล้วนี่แม่ นี่แม่นี่แม่ ไอ้แก้วว่าแล้วซ้ำ
คือบ่ปิดฝาท้ายล่ะ
เฮ้ย บอยมันปิดฝาท้ายนะ
ฝาท้ายฝาท้าย
โอ้โหยสีเหลียวบ่เหลียว สายน้ำมันแตกอีกแล้ว
สายพานเป็นเป็นใหม่ดีเนาะ
สายพานไหมยัง
บ่สายพานไหมแต่บ่เปี้ยก็เกี่ยวบ่ได้
เออ
โจ๊กอยู่นี่ล่ะ
ดีวะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วมันสูดีวะ เนาะ
แต่ว่าเจอน้ำมันอีกแล้วเนี่ย
มันเป็น เฮ้ยเปียกน้ำมันอีกแล้ว
มันฮ้อนว่ะ
เจ้าซื้อมาจากเส้น
เส้นเดียว
โอ้ยแก้วคือเพิ่งซื้อมาสองเส้น ถ้าซื้อมาสองเส้นเฮาถอดเส้นนี่จุ่มน้ำไว้แช่น้ำไว้แฟบไปเลย
เกี่ยว
โอ้ย มันย่องมาได้
แต่ยังว่าอย่าย่องให้ย่อง
โอ้ยย่องเพราะอยากย่อดากซับเปลือดมมันได้บ่หัน
ตักน้ำได้แล้วมันฮ้อน
ว่าอย่าไปยกโป้ให้
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวป่วย
ห้ามยกโป้ห้ามตบมือห้ามหยอง
มีแต่จุดกระโพกไรก็เป็นยังไงแล้วว่าตัวนี้
ฮะ ไปหยัง น่าไปเกี่ยวไปเกี่ยวหน้านั่นบ่ สายนี่มันหลุดซื่อๆเดี๋ยวน็อตมาขันกับใส่เลยลูกพี่
โอ้ยสายน้ำมันแตกซื้อพระท่านได้ห้างดอก ไปออกรถคันไง
งืด
โอ้ยหน้าเดียวไหม
บอกว่าจะย่องจะย่อง
ว่าอย่าย่องเดี๋ยวสิเขียนไป
ไปสิไปใส่ก็ไป
ที่เขียนไปจะพูดเลยเด้อว่าธรรมทายหามย่อง
เออ
ให้ย่องบ่ให้ทาย
ห้ามย้อง
ให้ย่องออกไปเลย
ห้ามย้องมัน
ห้ามย้องใครก็ได้มามานี่แล้วก็ห้ามย้องครับนี่ เหลือซ้ำมันคาว่านี่แม่โอ้ยไอ้แก้ว อีแล้วก็บ่แล้ว
จะเล่นก็เกี่ยวหัดใส่หรอ
ฮะ
จะเล่นก็เกี่ยว
เขาเกี่ยวแล้วสามทงแล้วพี่เจริญ
ของเราไม่ได้ของเราไม่ได้
เออ
ไปรถ
เกี่ยวนี่น่าเจ้าละมื่น
เกี่ยววะ คือเศร้า
กับทงนั่นน้ำ
ไหน
ทงนั่นแต่ว่าจะเอาขั้นฝุ่นขึ้นมาเกี่ยว
ตรงไหน
ทงนายฝุ่นไหม
เออบอกเพิ่นเกี่ยวลงตอนเช้าบ่ได้บ่
บ่ได้ดอก มันต้องไล่ก่อนเอาหันไปถึงมา
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
บ่หนีบ่หนีไปรับปากว่าบ่หนี
นี่ไหมแค่นี้ไหม
ปูนไปลงหนัง
แต่สายแตกครับไม่ยากตัดต่อไหมตัดมองมันแตกออกแล้วซุปไหม เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะนะครับไอตัวที่สายมันแตกมันหนีมาใหม่
อ๋อก็มือจากย่างมาหมองหน้าพญาซ่านมา
แต่ผมก็บ่ค่อยฮู้เรื่องไอ้พวกให้เล็กพวกปั๊มพวกหยัง เดี๋ยวให้แกตอนนี้แล้วกันครับเหลือซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ซ้ำนี่ละ อืมต่อสายไฟต่อสายน้ำมันซอยเขากันซ้ำนี่แหละพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ